เหมือนพระราชาเลือกคู่ให้ลูกสาว
อ่าแล้วพ่อไม่เลือกคู่ให้หนูอะ
เลือกแล้ว
ไป
ไอ้หม่ำ คุณย่าไม่ปลื้มนะ
คุณค่าที่คุณคู่ควรไงยาหลับอยู่ไปพูดถึงเขาทำไม
ยาชอบคนแบบไหน
แต่ทรงแล้วอะ
ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
เออแล้วไงอีกอ่ะ
แล้วไงอีกอะเท่านี้ก็ครบแล้วอะขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน แล้วหนูชอบแบบไหนอะหล่อแล้วปะ
ไม่เจ้าชู้ไม่หลายใจ
หาผัวหายได้ยังพอเนี่ยเนี่ย รีดผ้าซักผ้าเก่ง
มาหาทุกวันซื้อขนมให้
อืม
อืม
เห็นแก่กินนี่นาบ่อยซื้อขนมให้อ่ะ
เนาะ อืม